ส่วนผสมนะคะ ตะไคร้เจ้ยบุบค่ะ หอมแดงและพริกจะเอาไปตำรวมกันนะคะ ฟักทอง ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อคือข้าวสารของข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำให้นิ่มแล้วตำนะคะ แช่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงค่ะ ผักกระแยง ภาษากลางน่าจะเรียกผักขยง ผักอีตูหรือใบแมงลัก หน่อไม้ หน่อไม้อันนี้ไปซื้ออยู่ออสเตรเลียมีขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะ Coles แล้วก็ Woolworths นะคะ มีขาย มีขาย น้ำยานาง2กระป๋อง เห็ด3อย่าง มีเห็ดอันนี้ Baby King Oyster Mushroom มันบอกแล้วก็เห็ดแชมปิญอง แล้วก็เห็ดเฟืองกระป๋อง เห็ดฟางกระป๋องค่ะ ขั้นตอนการทำง่ายมากค่ะ อ้าว น้ำยานางนะคะ2กระป๋องใส่ลงไป อันนี้ข้าวเบือนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนคนคนค่ะ ไม่ให้ข้าวเบือจับกันเป็นก้อน ข้าวเบือเราใส่เพื่อความข้นของน้ำแกงค่ะ ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ หรือว่าบางคนก็ใส่ข้าวคั่วแทนก็ได้ค่ะ ก็หอมๆเนอะ คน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  หน่อไม้2กระป๋องก็ใส่ไปเลยค่ะ อันนี้มันต้มสุกมาแล้วล่ะค่ะ หน่อไม้นะ หน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วนะคะ ตะไคร้ พริกหอมแดงที่เราตำรวมกันค่ะ ฟักทอง มีแค่ผักกระแยงกับผักอีตูบ่ทันละใส่กับเห็ดจ้ะ นี่นะคะ จะเอาไปตั้งน้ำ จะเอาไปตั้งไฟให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุงรสกัน ค่ะ ไปตั้งไฟกันนะ น้ำเดือดแล้วเรามาปรุงรสกันค่ะ อันดับแรกใส่ไปโรดผงชูรส ผงชูรส น้ำตาลนิดหน่อย ไม่ใส่ก็ได้ น้ำปลาค่ะ เกลือ ขาดบ่ได้แม่น้ำปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาแดก โอเค คนที่นี่ คนคนคน เราก็ชิมให้ได้รสชาติที่เราชอบนะคะ ข้าวเบือเริ่มสุกแล้วบ่ ฟักทองใกล้จะสุกแล้ว งั้นเราใส่เห็ดไปเลยค่ะ นี่นะ ปรุงเสร็จก็ใส่เห็ดไปเลย เห็ด3อย่าง จ้า รอให้น้ำเดือดอีกรอบ คาดว่าสมมุติว่ามันสุกเนาะ รอพอน้ำเดือดอีกรอบนึงเราก็ใส่แมงลักแล้วก็ผักกระแยงได้เลยจ้ะพี่น้อง โอเค ปาดละลายเนาะ ก็จะกินหลายคนกินผู้เดียวได้นี่พี่น้อง ต้มต่อประมาณ 5-6 นาทีนะคะ ใส่ผักกระแยง กับผักอีตู คนคนคน ปิดไฟ สิไปไลฟ์แล้วจ้านี่ จะไปไลฟ์แล้วค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยสกอยแล้ว จบเลย โอเค ไปพบกันคลิปไลฟ์ค่ะ อู้จวดบึ้ม แกงเห็ด3อย่างค่ะ ที่เมื่อวานใช่ไหม วันนี้มีวิธีทำให้ด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ตัดต่อ เห็ด3อย่างแล้วก็ใส่หน่อไม้ใส่น้ำยานางใส่ผักกระแยงใส่ผักอีตูผักกระแยงผักกระแยงภาษากลางอาจจะเอิ้นผักขยง ผักอีตูหรือใบแมงลักโอ้คือตักหลายแท้ใส่บักอื้อพร้อมบักอื้อหรือฟักทอง มันดีต่อใจอะ แล้วมันก็สิหล่นแล้วอะ เบิดบ่นี่ เดี๋ยวก็สิคุยค่าตะคุยล่ะค่าตะคุยแล้วก็บ่ได้กินนี่ เวลาเห็นคอมเมนต์เราก็ต้องอยากตอบแม่นบ่ตอนนี้แบบ สิหลับตาจะบ่เบิ่งคอมเมนต์อะเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาทิชชู่ก่อนป๊าดป๊าดป๊าดปลูกดอกหยังล่ะ ดอกอีหยังบุก มีคนมาบอกอยู่ว่ามันชื่อดอกอะไรดอกมันชื่อดอกฝรั่งฝรั่งอะ เนาะมันเป็นอีหยังที่โอแค่ตัดอยู่หน้าบ้านไม่นี่ล่ะมาซ่ากันย้อนข้าไปตัดดอกไม้นี่ล่ะ